เอาล่ะทุกคนก็ในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่จินชวนของเราอ่ะก็ตัดสินใจไปนอนกับพี่ชายเนาะอีรูรูเนี่ยก็เป็นเครียดเลยรูรูเนี่ยมันก็อยากจะรู้ว่าจินชวนไปนอนกับพี่ชายจริงๆหรือเปล่าก็เลยทักไปหาอีคนพี่ชายว่าจินชวนเนี่ยอยู่กับนายหรือเปล่าอีพี่ชายเนี่ยก็บอกว่าอยู่ รูรูก็บอกว่าคนละห้องใช่ไหมพี่ชายก็บอกว่าใช่ฉันไม่ได้พักห้องเดียวกันสักหน่อยพวกเราทั้งสองคนโตแล้ว ลูลูมันก็ไม่เชื่อนะก็เลยบอกให้อีพี่ชายเนี่ย call มาพอเปิดคอปุ๊บปรากฏว่าอีพี่ชายเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่คือซิกแพคคือแบบดีมากแม่ลูลูเนี่ยมันก็เป็นตกใจเนาะนางก็แบบเขินเว้ยนางก็บอกว่าถ้าอาบน้ำอยู่ทำไมไม่บอกพี่ชายมันก็บอกว่าก็นายคอมาฉันก็เลยเปิด ลูลูเนี่ยมันก็เลยตัดสินใจวางสายเนาะ ลูลูเนี่ยมันก็เริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าการที่จินชวนอยู่กับพี่เนี่ยมันจะปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่จินชวนเนี่ยก็ไปทำงานเนาะไปทำงานนั่นเองก็ปลอมตัวเป็นคนอีแล้วก็ไปหาแบบแสดงงานในขณะที่กำลังแสดงงานเนี่ยก็มีข้อความทักมาอีฝั่งเนี่ยมันจะชวนคุณอีเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันแต่ว่ามันน่ะดันไปทักหาจินชวนไม่ได้ทักหาคุณอีอ่ะคือเบอร์คุณอีกับเบอร์จินชวนมันคนละเบอร์แต่อีฝั่งทักหาจินชวนเว้ยนายเอกมันก็เป็นงงๆเนาะทำไมเขาถึงทักหาจินชวนไม่เห็นจะเข้าใจเลยภาพนั้นก็ตัดไปทั้งสองคนเนี่ยก็ไปกินข้าวด้วยกันเนาะไอ้ฝั่งเนี่ยมันก็จะเหม่อๆลอยๆแล้วก็จะชอบพูดหาว่าจินชวนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนายเอกมันก็เลยแบบปลอมๆไปเนาะว่าอ๋อตอนนี้น้องฉันแบบป่วยๆน่ะเขามาไม่ได้หรอกน่าจะเจอคุณไม่ได้อีฝั่งเนี่ยก็แบบเป็นเครียดว่าแบบเขาป่วยเพราะว่าวันนั้นกลับดึกหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือดูทรงตอนนี้อีฝั่งอ่ะคือพูดถึงแต่จินชวนเว้ยอีคุณอีเนี่ยเหมือนมันแทบจะไม่สนใจเลย คุณอีมันก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน้องฉันเป็นผู้ชายเดี๋ยวเขาก็ร่างกายแข็งแรงในเร็วๆนี้กินยานิดเดียวในขณะที่คุณอีเนี่ยกำลังกินข้าวเนาะนางก็เผลอเอามือไปทัดหูไอ้นายเอกเนี่ยก็เผลอเอามือไปทัดหูซึ่งมันก็เผยตำแหน่งไฝ ไอ้พระเอกอะที่มันเห็นนะก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเนี่ยไม่ใช่คุณอีแต่ว่าเนี่ยคือจินชวนเพราะว่าจินชวนเนี่ยจะมีตำแหน่งไฝใต้หูนั่นเองไอ้พระเอกมันก็เลยบอกนายไม่ใช่คุณอีนี่นายคือจินชวนจินชวนใช่ไหมนายเอกอะที่แบบโดนจับโป๊กกระเทยแล้วก็แบบเอ้างงเลยเนาะนางก็เลยแถๆอะเพราะว่ายังไงนี่ก็เป็นโลกเกมเนาะนางไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องรู้สึกแบบอายอะไรมากอยู่แล้วนางก็เลยบอกไปว่าอ๋อใช่ผมคือจินชวนนะผมปลอมตัวมาอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยนายเอกที่มันแบบโป๊ะๆเนาะก็เลยกะว่าจะแบบออกไปจากร้านนี้ดีกว่าแต่พระเอกเนี่ยก็จับเอาไว้แล้วก็บอกว่าจะไปไหนทำไมไม่กินข้าวให้หมดนายเอกก็บอกว่าคุณคงอยากจะเจอคุณอีสินะไม่ได้อยากเจอผมอีพระเอกก็บอกว่าเปล่าเจอนายก็ดีมานั่งกินข้าวด้วยกันเลยซึ่งจากอีพระเอกเป็นคนเหม่อๆตอนที่นั่งกินข้าวกับคุณอีแต่พอรู้ว่าคนนี้คือจินชวนปุ๊บเนี่ยดูร่าเริงสดใสขึ้นมาทันทีเลยนางก็คุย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 สักพักหนึ่งเนี่ยนางก็พูดขึ้นมาเนาะว่าตอนนี้นางได้โปรเจกต์งานอันนึงแล้วนางเนี่ยต้องการนักแสดงชายคนนึงฉันคิดว่าฉันเนี่ยจะให้นายไปแสดงเรื่องนี้นายเอกที่ได้ยินเนี่ยก็คือแบบแทบจะถอดจิตออกมาเลยคือดีใจมากๆเพราะว่านายอยากเป็นนักแสดงไงอีภาพลักษณ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือแทบจะไม่สนแล้วอะนางก็คือแบบไหนขอดูบทหน่อยอะไรประมาณเนี้ยภาพก็จะตัดไปที่นายเอกกับพระเอกเนี่ยก็มาดูงานที่กองถ่ายเนาะเพื่อที่จะเตรียมตัวถ่ายงานนั่นเองในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังนอนพักเพื่อที่จะแบบไปแสดงละครในวันพรุ่งนี้เนาะอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนนะมาเคาะที่ห้องพอนายเอกเปิดออกมาปุ๊บปรากฏว่าเป็นอีจินชวนจ้านายเอกเนี่ยก็เลยถามว่าคุณมาที่นี่ทำไมหรอ จินชวนเนี่ยก็บอกว่าฉันไม่อยากนอนห้องฉันเลยห้องฉันมันดูแปลกๆแล้วก็มีกลิ่นเหม็นตุๆฉันอยากนอนห้องนี้นายเอกก็เลยแบบอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปห้องคุณอีพระเอกก็จับตัวเอาไว้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องนอนด้วยกันก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันขออาบน้ำก่อนนะอีพระเอกเนี่ยก็รูดเสื้อแจ็คเก็ตลงเนาะแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำแบบโป๊เปลือยซึ่งนั่นก็ทำให้นายเอกรู้สึกงงหนักมากๆว่าแล้วเขาจะมาโป๊เปลือยต่อหน้าฉันทำไมในขณะที่อีพระเอกกำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยจินชวนมันก็ภาวนาในใจเนาะว่า quest โง่ๆอย่าเพิ่งมาเถอะเพราะว่าช่วงนี้ quest ไม่ค่อยมา quest มันจะชอบมาตอนที่แบบฉันกับจินชวนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อะในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังงีบหรือว่าสลึมสลือไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงนางฟ้าเซราฟิมจากบนหัวใช่จ้ะ quest มาอีกแล้วนายเอกเนี่ยก็บอกให้นางฟ้าเซราฟิมเนี่ยออกไปจากคืนนี้ฉันไม่ต้องการเธอนางฟ้าเนี่ยก็ไม่สนพร้อมตดให้ดมหนึ่งทีแล้วก็บอกไปเนาะว่าช่วยไม่ได้นะจ๊ะเพราะ quest มาแล้วจ้านายเอกมันก็เลยถามเนาะว่า quest โรคจิตของเธอคืออะไรอย่างนั้นหรอนางฟ้าเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่า quest เนี้ยง่ายมากๆเลยสิ่งที่เธอต้องทำเนี่ยก็คือจุ๊บกับตงฝั่งหนึ่งทีเท่านั้น quest ก็จะสำเร็จเลยนายเอกที่ไดยินนะก็เป็นเครียดเนาะจุ๊บเหรอง่ายกี่โมงภาพนั้นก็ตัดไปที่ไอ้พระเอกก็ออกมาจากห้องน้ำพอออกมาแล้วเห็นว่านายเอกเนี่ยกำลังนอนเหม่อก็เป็นงงพระเอกเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามวนท้องเหรอนายเอกก็บอกให้พระเอกรีบนอนเถอะคืนนี้เหนื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแสดงอีนายเอกมันก็ทำทรงหลับเนาะพระเอกมันก็งงๆอุตส่าห์อยากจะคุยด้วยพระเอกมันก็ขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วก็กะว่าจะหลับจะนอนเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงเนี่ยนายเอกก็เลยแบบสงสัยเขาคงหลับแล้วมั้งก็เลยหันไปดูปรากฏว่านางก็ยังไม่หลับจ้าไอ้พระเอกเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าทำไมวันนี้เนี่ยนายถึงไม่คุยกับฉันหรอนายเอกมันก็แบบรำคาญเนาะมันก็เลยแกล้งหลับอีฝั่งเนี่ยที่สงสัยก็เลยไปดูหน้าของไอจินชวนก็ปรากฏว่าจินชวนหลับแล้วฝั่งมันก็เลยคิดว่าบางทีฉันคงต้องนอนแล้วสินะ ในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยก็หลับก็นอนเนาะนายเอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีกที2 ชั่วโมงรอบนี้เนี่ยต้องหลับแล้วจริงๆนั่นแหละนายเอกเนี่ยก็เลยกะว่าจะไปจูบให้มันจบๆเนาะ quest มันจะได้จบๆอีนายเอกเนี่ยก็เอาหน้าไปจูบแก้มหนึ่งทีจุ๊บพอจุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอดูว่า quest จะมาตอนไหนแต่สิ่งที่ได้คือปรากฏว่า อีฝั่งเฉินมันลืมตานายเอกมันก็ตกใจเนาะก็เลยถามว่าคุณยังไม่หลับเหรออีฝั่งเนี่ยก็ขึ้นไปคร่อมนายเอกแบบงงๆแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้ทำอะไร นายเอกมันก็บอกว่าเปล่านี่คุณละเมอหรือเปล่าหรือไม่ก็ผมละเมอนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกไอ้ฝั่งมันก็ไม่เชื่อเนาะมันก็เริ่มแบบไซส์คอนายเอกคือเหมือนมันก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ก่อนที่ไอ้ฝั่งเนี่ยจะทำอะไรมากไปกว่านี้มันก็บอกกับนายเอกว่าถ้านายทำแบบเนี้ยฉันก็ห้ามใจไม่ไหวเหมือนกันนะแล้วอีฝั่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นไปแต่งตัวแล้วก็ออกจากห้องไปแบบงงๆเลยจ้าพฤติกรรมของฝั่งเฉินเนี่ยก็คือทำให้นายเอกงงมากก็คือตอนนี้ไม่สามารถเดาอารมณ์ได้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นั่นเองตอนนี้เนี่ยนายเอกก็คือนั่งเหม่อแล้วก็แบบเอ๊ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเขาไซคอฉันทำไมและทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นเขาไม่ได้ชอบคนอีเหรอคือเกิดอะไรขึ้นวะงงงงงงแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็คงต้องติดตามใน EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยNOAH-BLก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้า